ถ้ามีคนบอกคุณว่าเรื่องพวกนี้เป็นนิยาย คุณคงเชื่อสนิทใจใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมบอกว่าทุกเรื่องต่อไปนี้เกิดขึ้นจริง และมีหลักฐานยืนยันครบทุกชิ้นล่ะ คลิปนี้คุณจะได้พบกับ 10 เหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์ ที่ทั้งโหด เหลือเชื่อ และเหนือจินตนาการ จนหลายคนไม่อยากเชื่อว่า โลกใบนี้เคยปล่อยให้มันเกิดขึ้นมาแล้วจริง ๆ นี่ไม่ใช่นิยาย ไม่ใช่หนัง แต่มันคือความจริงที่ฟังดูเหมือนเรื่องแต่งมากที่สุดในโลก ชายที่รอดจากระเบิดปรมาณูสองครั้ง วันที่ 6 สิงหาคม 1945 มนุษย์ปล่อยอาวุธที่ไม่ควรถูกสร้างขึ้นมา และมีชายคนหนึ่งอยู่ใกล้พอจะตาย แต่เขารอด 3 วันต่อมา เขายืนอยู่ในอีกเมืองหนึ่ง ใกล้พอจะตายอีกครั้ง และเขาก็รอดอีกครั้ง ชื่อของเขาคือซึโตมุ ยามากุจิ วิศวกรธรรมดา ไม่ได้เป็นทหาร ไม่ได้เป็นนักการเมือง ไม่ได้เลือกจะอยู่ในประวัติศาสตร์ เช้าวันนั้น เขาอยู่ที่ฮิโรชิมาเพื่อทำงาน ไม่ใช่เพื่อเผชิญจุดจบของโลก เวลา8โมง15 นาที ท้องฟ้าแตกออก แสงขาวกลืนทุกอย่าง ความร้อน แรงระเบิด เสียงที่มนุษย์ไม่ควรได้ยิน ยามาคุจิถูกเหวี่ยงล้ม ผิวหนังไหม้ หูอื้อ เลือดไหล เมืองทั้งเมืองหายไปในไม่กี่วินาที เขาเดินผ่านเงาคนที่ติดอยู่บนกำแพง แม่น้ำที่เต็มไปด้วยศพ เมืองที่ไม่มีเสียงร้อง เพราะไม่มีใครเหลือจะร้อง การรอดชีวิตไม่ได้ทำให้เขาดีใจ มันทำให้เขาสับสนว่ามนุษย์จะทำแบบนี้กับมนุษย์ได้อย่างไร 3 วันต่อมา ยามากุจิกลับถึงนางาซากิ เขาเล่าให้หัวหน้าฟังว่า เมืองหนึ่งถูกทำลายด้วยระเบิดเดียว ไม่มีใครเชื่อ และก่อนที่บทสนทนาจะจบ ท้องฟ้าก็สว่างขึ้นอีกครั้ง 9 สิงหาคม 1945 นางาซากิถูกลบออกจากแผนที่อีกครั้ง แสง ไฟ ความเงียบ ยามากุจิรอดอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาไม่รู้สึกว่าโชคดี เขารู้สึกว่าโลกนี้อาจกำลังเสียสติ หลังสงคราม ยามากุจิใช้ชีวิตกับรังสีในร่างกาย กับความทรงจำที่ไม่เคยจาง เขาไม่พูดเพื่อเรียกร้องความสงสาร เขาพูดเพื่อเตือนโลกว่า อาวุธนี้ไม่ได้เลือกเหยื่อ ไม่ได้เลือกความผิดถูก และไม่สนใจว่าคุณเป็นใคร รัฐบาลญี่ปุ่นรับรองเขาในภายหลังเป็นคนเดียว ที่อยู่รอดจากระเบิดปรมาณูทั้งสองลูก แต่ยามากุจิไม่เคยเรียกตัวเองว่าผู้โชคดี เขาเรียกตัวเองว่าพยาน ยามากุจิไม่ได้รอดเพื่อพิสูจน์ว่ามนุษย์แข็งแกร่ง เขารอดเพื่อพิสูจน์ว่าอาวุธบางอย่างไม่ควรถูกใช้ ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด เมืองทั้งเมืองที่หายไปในคืนเดียว มีอาณานิคมหนึ่งไม่ได้ถูกเผา ไม่ได้ถูกโจมตี ไม่มีศพ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ แต่คนกว่า100ชีวิตหายไปหมดราวกับไม่เคยมีตัวตน สิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือคำคำเดียวที่ถูกสลักไว้บนไม้ โครอาโตน ปลายศตวรรษที่ 16 อังกฤษต้องการโลกใหม่ ต้องการอำนาจ ต้องการดินแดน โรอาโนกคือความหวังแรกของจักรวรรดิในทวีปอเมริกา ผู้คนมาพร้อมครอบครัว เด็ก ผู้หญิง คนแก่ นี่ไม่ใช่ค่ายทหาร แต่มันคือเมือง ผู้ว่าการจอห์นไวท์ต้องกลับอังกฤษเพื่อขอเสบียง เขาสัญญาจะกลับมาเร็วที่สุด แต่สงครามทำให้เขาหายไปนานถึง 3 ปี 3 ปีสำหรับอาณานิคมเล็กๆ คือชั่วนิรันดร์ ในปี 1590 ไวท์กลับถึงโรอาโนก เขาไม่พบเสียง ควัน หรือชีวิต บ้านถูกรื้ออย่างเป็นระเบียบ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีศพ ไม่มีหลุมฝัง เหมือนทั้งเมืองลุกขึ้นแล้วเดินจากไปพร้อมกัน บนเสาไม้มีคำว่าโครอาโตน ไม่มีคำว่า help ไม่มีร่องรอยความตื่นตระหนก ตามแผนเดิมถ้าถูกโจมตี พวกเขาต้องสลักเครื่องหมายเตือน แต่ไม่มี พวกเขาเหมือนเลือกที่จะหายไป บางคนเชื่อพวกเขาย้ายไปอยู่กับชนพื้นเมือง และค่อยๆ กลืนหายในวัฒนธรรมใหม่ บางคนเชื่อพวกเขาถูกสังหาร แต่ไม่มีใครทิ้งร่องรอย และบางคนเชื่อโรอาโนกคือบทเรียนแรกว่า โลกใหม่นี้ไม่ได้รอต้อนรับใคร ไม่มีใครพบคำตอบแน่ชัดจนถึงวันนี้ โรอาโนกกลายเป็นอาณานิคมที่สาบสูญ ไม่ใช่เพราะมันเล็ก แต่เพราะมันหายไปโดยไม่ทิ้งคำอธิบาย โรอาโนกเตือนเราว่า อารยธรรมไม่จำเป็นต้องล่มด้วยไฟหรือสงคราม บางครั้งมันแค่ค่อยๆหายไปในความเงียบ สงครามที่เริ่มต้นจากถังไม้ ศตวรรษที่ 14 อิตาลีไม่ได้เป็นประเทศเดียว แต่มันคือนครรัฐที่เกลียดกันเอง โบโลญญากับโมเดนาคือคู่แค้นเก่า พวกเขาไม่ได้เกลียดกันเพราะถัง ถังคือแค่ประกายไฟบนเชื้อเพลิงที่สะสมมานาน คืนหนึ่ง ทหารโมเดนาบุกเข้าโบโลญญาและขโมยถังไม้จากบ่อน้ำกลางเมือง มันไม่ใช่ถังธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรี และศักดิ์ศรีคือสิ่งที่ยุคนั้นยอมเสียชีวิตเพื่อมัน โบโลญญาเรียกร้องคืน โมเดนาปฏิเสธ ไม่มีการเจรจา ไม่มีการประนีประนอม กองทัพถูกเรียกระดม ดาบถูกชักออกจากฝัก เพราะไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายยอม ในปี 1325 กองทัพสองฝ่ายปะทะกันที่ซัปโปลิโน คนหลายพันเข้าร่วมการรบเพื่อถังไม้ที่ไม่มีค่าใดนอกจากความหมาย มีคนตาย มีคนบาดเจ็บ และถังไม้ยังอยู่กับโมเดนา โมเดนาชนะสงครามและเก็บถังไม้ไว้เป็นถ้วยรางวัล ไม่ใช่เพราะมันมีค่า แต่เพราะมันเตือนว่าความโง่ของมนุษย์สามารถกลายเป็นประวัติศาสตร์ได้ สงครามอ่าวถังไม้มักถูกเล่าเหมือนเรื่องตลก แต่เบื้องหลังคือความจริงอันโหดร้าย มนุษย์พร้อมฆ่ากันเพื่อสัญลักษณ์มากกว่าสิ่งจำเป็น ถังไม้ไม่ได้ก่อสงคราม สิ่งที่ก่อสงครามคืออัตตา ศักดิ์ศรี และการไม่ยอมถอย แม้จะรู้ว่าไม่มีเหตุผล
นักโทษที่หนีออกจากคุกที่โหดที่สุดในโลก มีคุกแห่งหนึ่งที่รัฐบาลสหรัฐพูดชัดเจนว่าไม่มีใครหนีได้ น้ำเย็นจัด กระแสน้ำเชี่ยว ฉลาม กำแพงเหล็ก และความสิ้นหวัง แต่คืนหนึ่ง นักโทษสามคนหายไป ไม่มีศพ ไม่มีร่องรอย และไม่มีคำตอบจนถึงวันนี้ อัลคาทราสตั้งอยู่กลางอ่าวซานฟรานซิสโก หนาว โดดเดี่ยว และตัดขาดจากโลก นักโทษที่นี่ไม่ใช่อาชญากรธรรมดา แต่คือคนที่คุกอื่นควบคุมไม่ได้ ที่นี่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อฟื้นฟู แต่มาเพื่อทำให้คนยอมแพ้ แฟรงค์ มอริส และพี่น้องแองกลิน ไม่ใช่คนแข็งแรงที่สุด ไม่ใช่คนโหดที่สุด แต่พวกเขามีสิ่งหนึ่งที่อัลคาทราสพยายามฆ่าให้ตาย ความหวัง ช้อนอาหารถูกเปลี่ยนเป็นเครื่องมือ กำแพงค่อยๆ ถูกขูดทุกคืน เงียบ ช้า และอดทน ขัวหุ่นทำจากสบู่ ผมจากพื้นคุกถูกวางไว้บนเตียง เพื่อหลอกผู้คุม ทุกอย่างแม่นยำเกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญ ในคืนวันที่ 11 มิถุนายน 1962 เตียงยังมีคน ผู้คุมยังเดินตรวจ แต่หลังเที่ยงคืนพวกเขาหายไป ผ่านช่องระบายอากาศ ปีนหลังคา ลงน้ำเย็นจัดกลางความมืด ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีใครเห็น มีแค่ทะเล ทางการบอกว่าพวกเขาจมน้ำตาย เพราะกระแสน้ำแรงและอุณหภูมิที่ฆ่าคนได้ในไม่กี่นาที แต่ไม่มีศพ ไม่มีหลักฐาน สุดท้ายมีเพียงเศษแพยาง รอยเท้าที่หายไป และจดหมายลึกลับที่ปรากฏหลายปีให้หลัง ถ้าพวกเขารอด อัลคาทราสจะไม่ใช่คุกที่หนีไม่ได้ และบางครั้งรัฐก็เลือกคำอธิบายที่ปลอดภัยมากกว่าความจริง การหนีออกจากอัลคาทราสอาจไม่ใช่ชัยชนะของนักโทษ แต่มันคือความพ่ายแพ้ของระบบที่เชื่อว่ามนุษย์สามารถถูกทำให้หมดหวังได้อย่างสมบูรณ์ การทดลองที่ทำให้มนุษย์เชื่อฟังคำสั่งฆ่าคน ในต้นทศวรรษ 1960 โลกเพิ่งผ่านสงครามโลกครั้งที่สอง ผู้คนตั้งคำถามเดียวกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนธรรมดาทำเรื่องโหดร้ายขนาดนั้นได้อย่างไร สแตนลีย์ มิลแกรม นักจิตวิทยาตัดสินใจหาคำตอบด้วยการทดลองที่โลกไม่เคยลืม อาสาสมัครถูกบอกว่านี่คือการทดลองเรื่องการเรียนรู้ พวกเขาได้รับบทเป็นครู อีกคนหนึ่งเป็นนักเรียน นั่งอยู่อีกห้อง ถูกผูกติดกับเก้าอี้ ทุกครั้งที่นักเรียนตอบผิด ครูต้องกดปุ่มไฟฟ้า แรงดันไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ช่วงแรกนักเรียนแค่คราง ต่อมาเขาร้องเจ็บปวด ตะโกนขอหยุด ขอชีวิต สุดท้ายเสียงเงียบไป แต่คนในห้องทดลองบอกแค่ว่า โปรดดำเนินต่อ อาสาสมัครลังเล เหงื่อออก มือสั่น บางคนร้องไห้ แต่เมื่อผู้ควบคุมพูดว่าการทดลองต้องดำเนินต่อ คุณไม่มีทางเลือก คนส่วนใหญ่กดปุ่มต่อ ไม่ใช่เพราะพวกเขาโหด แต่เพราะพวกเขาเชื่อฟังอำนาจ มากกว่า 60% ของอาสาสมัครกดไฟฟ้าจนถึงระดับที่เชื่อว่าอีกฝ่ายอาจตาย ไม่ใช่อาชญากร ไม่ใช่ทหาร ไม่ใช่คนบ้า แต่คือคนธรรมดาเหมือนเรา
ในความเป็นจริง ไม่มีใครถูกไฟฟ้า แต่นั่นไม่สำคัญ สิ่งที่น่ากลัวคือ มนุษย์จำนวนมากพร้อมทำร้ายผู้อื่น ถ้ามีอำนาจรับผิดชอบแทนพวกเขา มิลแกรมไม่ได้พิสูจน์ว่ามนุษย์ชั่ว เขาพิสูจน์ว่าสถานการณ์สามารถเปลี่ยนคนดีให้ทำเรื่องเลวได้ และนั่นอันตรายกว่าคนชั่วโดยกำเนิด
เรือผีที่ลอยอยู่โดยไม่มีลูกเรือ ในปี 1872 เรือเดกราเตียพบเรือลำหนึ่งลอยเคว้งใกล้หมู่เกาะอซอเรส ชื่อของมันคือแมรี่เซเลสต์ไม่มีสัญญาณขอความช่วยเหลือ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีศพ มีเพียงความเงียบที่ผิดธรรมชาติ ห้องพักสะอาดเสบียงอาหารเพียงพอ สินค้ายังครบ ของใช้ส่วนตัวยังอยู่ในที่ของมัน เหมือนลูกเรือตั้งใจจะกลับมา แต่ไม่เคยได้กลับ สิ่งเดียวที่หายไปคือเรือเล็กกู้ไฟ กัปตัน ภรรยา ลูกสาววัยทารก และลูกเรือทั้งหมด ไม่มีใครทิ้งจดหมาย ไม่มีใครทิ้งร่องรอย ไม่มีคำอธิบายที่สมเหตุสมผล บางคนเชื่อก๊าซจากแอลกอฮอล์ในห้องเก็บทำให้กัปตันสั่งอพยพชั่วคราว บางคนเชื่อ พวกเขากลัวการระเบิด และลงเรือเล็กโดยไม่คิดว่าเรือใหญ่จะลอยต่อไป และบางคนเชื่อ ทะเลไม่ได้คืนทุกอย่างที่มันเอาไป ไม่มีเลือด ไม่มีรอยต่อสู้ ไม่มีร่องรอยโจรสลัด นี่ไม่ใช่การโจมตี ไม่ใช่การกบฏ ไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา มันคือการหายไปพร้อมกันอย่างเป็นระเบียบ ทะเลไม่อธิบาย ไม่แก้ตัว และไม่ยอมรับผิด มันแค่กลืนเรื่องราว แล้วปล่อยคำถามลอยกลับมาแทน แมรี่เซเลสต์จึงไม่ใช่เรือผีเพราะผี แต่มันคือเรือที่ความจริงไม่เคยขึ้นฝั่ง เราเชื่อว่าทุกเรื่องต้องมีคำตอบ แต่ทะเลสอนเราว่าบางคำถามถูกออกแบบมาให้ไม่มีคำเฉลย จดหมายจากอนาคต จดหมายฉบับนี้ไม่ได้มาจากนักพยากรณ์ ไม่ได้มาจากพระเจ้า และไม่ได้มาจากอัจฉริยะ แต่มาจากมนุษย์ธรรมดาในอนาคต คนที่เคยเชื่อว่าพวกเขามีเวลาเหมือนที่เราเชื่ออยู่ตอนนี้ ในจดหมายไม่ได้พูดถึงวันสิ้นโลกหรือการระเบิดครั้งใหญ่ มันพูดถึงสิ่งเล็ก ๆ ที่ถูกมองข้ามซ้ำแล้วซ้ำเล่า การตัดสินใจที่ยังไม่จำเป็นต้องแก้ ความจริงที่ยังไม่อยากรับฟัง สัญญาณเตือนที่ถูกเรียกว่าเรื่องดราม่าเกินไป ผู้เขียนเล่าว่าในวันสุดท้ายก่อนทุกอย่างพัง โลกยังทำงาน ตลาดยังเปิด ผู้คนยังเลื่อนหน้าจอ แล้วบอกตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น แต่อนาคตไม่ได้พังเพราะความชั่ว มันพังเพราะความเคยชิน ในจดหมายไม่ได้พูดถึงแค่เมืองที่จมน้ำหรืออากาศที่หายใจไม่ได้ มันพูดถึงความไว้ใจ ความหวัง และความหมายของคำว่า พรุ่งนี้เด็กที่ไม่กล้าฝัน ผู้ใหญ่ที่ไม่กล้าสัญญา และโลกที่ไม่มีใครเชื่อว่ามันควรค่าแก่การปกป้อง กลางจดหมายมีประโยคหนึ่งที่ถูกขีดเส้นใต้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราไม่ได้แพ้เพราะไม่รู้ แต่แพ้เพราะรู้แล้วไม่ทำอะไร มันไม่ได้บอกว่าคุณต้องทำอะไร ไม่ได้บอกวิธีแก้ ไม่ได้ให้ฮีโร่ เพราะในอนาคตนั้น พวกเขาเรียนรู้แล้วว่าไม่มีใครจะมาช่วยนอกจากคนที่อ่านมันในวันนี้ จดหมายจากอนาคต ไม่ใช่คำทำนาย มันคือกระจกสะท้อนสิ่งที่เรากำลังทำและสิ่งที่เรากำลังเลี่ยงจะไม่ทำ จักรพรรดิที่ถูกประกาศว่าเป็นเทพ ถ้าวันหนึ่งผู้นำประเทศของคุณลุกขึ้นพูดว่า ข้าคือเทพเจ้าและเจ้าต้องบูชาข้า นี่คือความวิกลจริต หรือคือปลายทางของอำนาจที่ไม่มีใครกล้าหยุด ในกรุงโรมมันเคยขึ้นจริง จักรวรรดิโรมันเชื่อในเทพมากมาย แต่มีเส้นแบ่งชัดเจน มนุษย์คือมนุษย์ เทพคือเทพ จักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่อาจถูกยกเป็นเทพหลังตาย แต่มีชายคนหนึ่งไม่ยอมรอ คาลิกูลาขึ้นครองอำนาจในวัยหนุ่ม ประชาชนรักเขา เพราะเขาคือทายาทของวีรบุรุษโรมัน แต่หลังจากป่วยหนักบางอย่างในตัวเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ความโหด แต่คือภาพลวงของความเป็นพระเจ้า คาลิกูลาสั่งให้สร้างรูปปั้นของตนในร่างเทพเจ้า เขาแต่งกายเป็นซุส เป็นอพอลโล เป็นเทพแห่งสงคราม และที่น่ากลัวที่สุด เขาเรียกร้องให้ประชาชนบูชาเขาในขณะที่ยังมีชีวิต วัดถูกเปลี่ยน แท่นบูชาถูกสลับ ชื่อของเทพถูกแทนที่ด้วยชื่อจักรพรรดิ การไม่ศรัทธาไม่ใช่ความเห็นต่าง แต่มันคืออาชญากรรม เมื่ออำนาจสวมหน้ากากศาสนา การต่อต้านจึงกลายเป็นบาป คาลิกูลาไม่ได้ต้องการความรัก เขาต้องการการยอมจำนน เขาใช้ความกลัวเพื่อยืนยันว่าตนอยู่เหนือมนุษย์ แต่ยิ่งเขาอ้างความเป็นเทพ เขายิ่งเผยให้เห็นความเป็นมนุษย์ที่เปราะบางและหวาดระแวง ในปีคศ 41 คาลิกูลาถูกลอบสังหารโดยทหารของตนเอง ไม่มีสายฟ้าจากฟ้า ไม่มีปาฏิหาริย์ไม่มีเทพมาช่วย เลือดของเขาไหลเหมือนมนุษย์คนหนึ่ง โรมันไม่ได้ฆ่าเทพ พวกเขาฆ่ามนุษย์ที่คิดว่าตัวเองเป็นเทพ เด็กหญิงที่เอาชีวิตรอดกลางป่า 18 ปี ถ้าเด็กคนหนึ่งหายไปในป่าตอนอายุยังพูดไม่ชัด แล้วกลับมาอีกครั้งในวัยผู้ใหญ่ โดยไม่รู้จักภาษา ไม่รู้จักสังคม ไม่รู้จักโลก คำถามไม่ใช่ว่าเธอรอดมาได้อย่างไร แต่คือมนุษย์ต้องหายไปนานแค่ไหน ถึงจะไม่เป็นมนุษย์อีกต่อไป ไม่มีข่าวใหญ่ ไม่มีการตามล่า ไม่มีภาพเด็กหายในหน้าหนังสือพิมพ์ เธอแค่หายไป บางคนบอกว่าเธอหลงป่า บางคนบอกว่าเธอถูกทิ้ง แต่ความจริงไม่มีใครรู้ และไม่มีใครตามหานานพอ ป่าไม่ถามชื่อ ไม่ถามอดีต ไม่ถามว่าเธอมาจากไหน มันให้แค่สองอย่าง อาหารและบทเรียน เธอเรียนรู้จากเสียง จากรอยเท้า จากความเงียบ เธอรู้ว่าต้องหลบ ต้องฟัง ต้องอยู่รอด ไม่มีคำว่าพรุ่งนี้ ไม่มีคำว่าฝัน ไม่มีคำว่ากลัวในความหมายแบบมนุษย์ มีแค่กลางวัน กลางคืน หิว และปลอดภัย ร่างกายปรับตัว จิตใจปิดตัว โลกของเธอเล็กลง แต่ชัดเจน วันหนึ่งมนุษย์เจอเธอ ไม่ใช่ในบ้าน ไม่ใช่ในเมือง แต่ในป่าที่เธอรู้จักดีกว่าใคร เธอไม่พูด ไม่สบตา และไม่เข้าใจว่าคนเหล่านี้ต้องการอะไร โลกเรียกเธอว่าเด็กป่า แต่เธอไม่เคยเรียกตัวเองแบบนั้น การสอนให้พูดยาก แต่การสอนให้เป็นมนุษย์ ยากกว่า เสียงดัง กำแพง กฎ และสายตาทำร้ายเธอมากกว่าความหนาวในป่า เพราะป่าไม่เคยบอกว่าเธอผิดปกติ 18 ปีไม่สามารถย้อนกลับวัยเด็ก ไม่สามารถสอนใหม่ และบางบาดแผลไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ แต่มาจากการถูกลืม เด็กหญิงคนนี้ไม่ได้พิสูจน์ว่ามนุษย์อยู่ได้โดยไม่มีสังคม เธอพิสูจน์ว่าสังคมสามารถหายไปจากชีวิตมนุษย์ได้ง่ายแค่ไหน วันที่โลกเกือบล่มสลายเพราะคำสั่งเดียว ในปี 1983 สหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตอยู่ในช่วงสงครามเย็นที่ร้อนที่สุด ทั้งสองฝ่ายมีอาวุธนิวเคลียร์มากพอจะทำลายโลกได้หลายครั้ง ระบบถูกออกแบบมาให้ตอบโต้ทันที ไม่ใช่คิดให้แน่ใจ คืนวันที่ 26 กันยายน 1983 ในฐานทัพลับของโซเวียต หน้าจอเรดาร์แสดงข้อความชัดเจน ขีปนาวุธจากสหรัฐกำลังถูกยิงมา ไม่ใช่หนึ่งลูก แต่หลายลูก ระบบบอกว่านี่คือการโจมตีจริง ขั้นตอนชัดเจนมาก รายงานขึ้นไป ผู้นำโซเวียตตอบโต้ด้วยนิวเคลียร์ภายในไม่กี่นาที หากทำตามคู่มือ โลกจะเข้าสู่สงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบ ชายคนนั้นชื่อสตานิสลาฟ เปตรอฟ เขาไม่ใช่ผู้นำประเทศ ไม่ใช่วีรบุรุษ ไม่ใช่นักการเมือง เขาแค่เจ้าหน้าที่เวรในคืนนั้น เปตรอฟมองหน้าจอแล้วตั้งคำถาม ถ้าสหรัฐจะโจมตีจริง ทำไมยิงมาแค่ไม่กี่ลูก ทำไมไม่มีสัญญาณจากเรดาร์ภาคพื้นดิน สัญชาตญาณของเขาบอกว่ามันไม่สมเหตุสมผล เขารายงานกลับไปว่าระบบผิดพลาด ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาทุกอย่างเงียบ ไม่มีขีปนาวุธ ไม่มีสงคราม ไม่มีโลกที่ถูกเผา ระบบดาวเทียมตีความแสงสะท้อนจากเมฆผิดพลาด โลกเกือบจบเพราะแสงจากดวงอาทิตย์ เปตรอฟไม่ได้รับเหรียญ ไม่ได้รับคำชม เขาถูกตำหนิเพราะไม่ทำตามคำสั่ง เพราะถ้าระบบสมบูรณ์แบบจริง โลกต้องไม่รอดเพราะความลังเลของมนุษย์ โลกไม่ได้รอดเพราะเทคโนโลยี โลกไม่ได้รอดเพราะระบบป้องกัน โลกรอดเพราะมนุษย์คนหนึ่งกล้าบอกว่าระบบอาจผิด ถ้าเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นจริง แล้วมีอีกกี่เรื่องที่โลกยังไม่อยากเล่าให้คุณฟัง ถ้าคุณเชื่อว่าความจริงบางอย่างโหดร้ายกว่านิยาย กดติดตามไว้ เพราะโลกใบนี้ยังมีเรื่องจริงที่น่าเชื่อซ่อนอยู่อีกมาก